ล้ำค่า ก็คุยกันต่อ มีความ อยากทราบอยากรู้อะไรถามท่านสมหวังได้ สวัสดีครับท่านอนัตตาที่เคารพรักและคิดถึงเสมอครับท่าน
สวัสดีครับ
ท่านสบายดีหรือครับท่าน
ท่านรูปนามท่านรูปนามสวัสดีครับท่านรูปนามที่สมมติชื่อว่าคุณตาวินัย
ครับ ดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ไม่เที่ยงท่านผู้เป็นทุกข์ท่านผู้เป็นอนัตตา
อ๋อ ก็ ดีครับท่าน
สิ่งใดไม่เที่ยงนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นว่านั่นเป็นของเรานั่นตัวตนของเรา
ครับ
ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า
อ๋อ ครับครับครับยินดีครับท่าน ก็ได้รับทราบว่าเพราะฉะนั้นเราไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆ ทั้งหลายทั้งมวลเลยใช่ไหมครับท่าน
สาธุ
ก็ตอกย้ำความเข้าใจให้เกิดขึ้น ใน เรื่อง ความเป็นสุญญตา เพราะ เป็นสุญญตา ด้วยใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับเป็นสุญญตาเป็นความว่างเป็นความไม่มี ไม่มีเป็นความไม่เหลือเป็นความดับไม่เหลือเป็นความดับสนิท
แล้ว
เป็นความจางคลาย เป็นความไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง
แล้ว อ๋อ
ว่าเป็นของเราว่าเป็นตัวตนของเรา เพราะนั่นไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นตัวตนของเรา เธอจงละมันเสีย
แล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็เกิดขึ้นจากสุญญตาเช่น เดียวกันใช่ไหมครับท่าน
เออไม่ใช่ครับสิ่งทั้งปวงไม่ได้เกิดขึ้นจากสุญญตาครับสิ่งทั้งปวงเนี่ยเกิดขึ้นจาก เอ่อเกิดขึ้นจากอะไรเนี่ยพระพุทธองค์ไม่ได้ให้ไป ไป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 รู้ครับเพราะว่ามันมันย้อนไปแล้วมันมันไปมันไม่สิ้นสุดนะฮะ
อ๋อ
แต่ว่าพระพุทธองค์ให้เห็นว่าผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก จึงท่องเที่ยวไปมาแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ เพราะไม่รู้ความจริงซึ่งอริยสัจสี่ เราและพวกเธอทั้งหลายจึงท่องเที่ยวไปมาแล้วตลอดกาลยาวนานถึงเพียงนี้ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ ที่สุดเบื้องปลายย่อมไม่ปรากฏสำหรับผู้ที่มีอวิชชา เพราะฉะนั้นน่ะเบื้องต้นเนี่ยเรา เราไม่ต้องไปรู้เพราะว่าไม่ไม่ได้มีความจำเป็น แต่ว่าตอนนี้เราก็ เราก็ได้สดับในอริยสัจสี่แล้วได้รู้ในอริยสัจสี่แล้ว เราก็ถือว่าเป็นโอกาสดี
ก็
ที่ว่าจะได้หลุดพ้น
ก็ให้
จากความทุกข์ทั้งปวง
ให้รู้เกิดแก่เจ็บตายเท่านี้ก็พอแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ให้รู้ว่านี้คือทุกข์ ให้รู้ว่านี้เหตุแห่งทุกข์ ให้รู้ว่านี่คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ให้รู้ว่านี่คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้
แล้วเป็นอตมยตาด้วยใช่ไหมครับสิ่งเหล่านี้
สิ่งเหล่านี้เป็นอตัมมยตาแปลว่าอะไรครับอตัมมยตา
ที่เขาว่า เป็นอย่างนี้แล้วเราก็ไม่เอาอีกแล้วใช่ไหมครับ
เอ่ออตัมมยตาแปลว่าอะไรครับ
ที่ที่เขาบอกว่าเราไม่เอาอีกแล้วนั้นใช่ไหมครับผมเองก็ไม่รู้ไม่ชัดเจนผมจำมาเขามาพูดอีกทีครับท่าน ถ้าผมพูดไม่ถูกหรือตอบไม่ถูกเราก็ไม่ไม่ได้นิมิตตำหนิท่านแต่ประการใด
อ่า
และคำถามและคำตอบผมก็ มิได้ยืนยันแต่ประการใดเอามาฟังมาเปรียบเทียบเคียงกันครับท่าน
อ้าวสาธุครับก็คือ สภาวะจิตที่อยู่เหนือการปรุงแต่งอะนะอตัมมยตาเนี่ยก็คือจิตที่หลุดพ้นนั่นแหละ หลุดพ้นจากความโลภความโกรธความหลง จิตที่อิสระจิตที่ไม่มีสิ่งใดผูกมัดอ่า สิ่งที่ไม่เอ่อจิตที่ไม่มีการปรุงแต่ง หรือมีการครอบงำจากสิ่งต่างๆในโลกหรือจากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นั่นคือลักษณะจิตที่เป็นอตัมมยตา ก็คือปราศจากโลภโกรธหลงนั่นแหละ พวกกิเลสนั่นคือสภาวะนั่นแหละ
อ๋อจิตแบบนี้เรียกว่าจิตอตมยตาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋ออตมยตาแล้วก็
หรือว่าอีกอย่างก็คือจิตว่างก็ได้จิตว่าง
แล้วเป็น
จิตที่เป็นสุญญตาเป็นความว่างเนี่ย
เป็น แล้วก็ไปสู่อนัตตาด้วยใช่ไหมครับ
เออเออใช่แล้วครับเพราะว่าจิตเป็นอนัตตาอยู่แล้วครับ จิตก็เกิดดับ
อ๋อ
จิตเกิดดับตามเหตุตามปัจจัยอยู่แล้วครับ เมื่อเหตุมีจิตก็เกิดเมื่อไม่มีเหตุจิตก็ดับครับ
อ๋อไม่มีเหตุ ไม่มีเหตุ
ไม่มีเหตุจิตก็ไม่เกิดฮะ
อ๋อไม่มีเหตุจิตก็ ความความเกิดขึ้นจิต เกิดความคิดอะไรนี่เกิดจากเหตุด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเกิดจากเหตุเกิดจากรูปเกิดจากเวทนา เกิดจากสัญญาเกิดจากสังขารเกิดจาก อ่ารูปเวทนาสัญญาสังขารนั่นแหละที่ทำให้เกิดวิญญาณก็คือทำให้เกิดจิต
อ๋อ
จิตถ้าถ้าถ้าจิตถ้าจิตว่างถ้าจิตเอ่อไม่มีการปรุงแต่งจิตก็จะอยู่นิ่งๆเกิดดับอยู่อยู่อย่างนั้นโดยที่อาศัย อาศัยขันธ์ห้านี่แหละแต่ว่า เอ่อเขาเรียกว่าจิตที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นในในขันธ์ห้าเนี่ยแต่เขายังเกิดอยู่เพราะว่าเอ่อเรายังไม่ตุยไงฮะเรายังไม่ตุยเพราะฉะนั้นน่ะเราถ้าเราสามารถที่จะละอุปทานขันธ์ห้าได้เนี่ยจิตก็จะไม่มีเอ่อไม่มีภพไม่มีไม่มีภาวะไม่มีภโวไม่มีการเกิด
ตุย ตุยกับตายนี่เป็นสิ่งเดียวกันใช่ไหมครับ
ที่ไม่ยึด
ตุยกับตายนี่เป็นความหมายอันเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่เมื่อไหร่ที่เราที่จิตยังมีการยึดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่อันนั้นก็ยังมีที่เกิด ในภพชาตินี้ก็เกิดขึ้นอยู่ ตลอดเวลา แต่ถ้าเราสามารถดับการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าได้แล้วจิตก็ไม่มีที่เกิดหลังจากเราตุยแล้วก็ เข้าสู่ สภาวะที่เรียกว่านิพพาน ก็คือจิตปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายสิ้นอาสวะกิเลสทั้งหลาย ภพไม่มี การเกิดการเกิดไม่มีหมายถึงว่าสภาวะปรุงแต่งไม่มีสภาวะการยึดมั่นไม่มีภพชาติชรามรณะก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกเจริญสมาธิเจริญสติเจริญปัญญา เพื่อที่จะละซึ่งกิเลส เพื่อที่จะละความยึดมั่นในขันธ์ห้าออกเสียให้ได้ ด้วยการพิจารณาเห็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา และพิจารณา เห็น ตามความเป็นจริง ว่านี้มิใช่เรา นี่มิใช่ของเรานี่มิใช่ตัวตนของเรา พิจารณาบ่อยๆซ้ำๆ ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวปัญญาก็จะแจ่มแจ้งเองนะจิตเขาก็จะจะเบื่อหน่ายของเขาเองแต่ต้องพิจารณาบ่อยๆเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความ หลุดพ้น สาธุครับ
ครับ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้คำว่าตายนี่มา มาพูดคำว่าเป็นตุยไปแล้วหรือครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ อ๋อ
เอาให้เขาพูดกันผมพูดตามนะแต่ไม่เดี๋ยวแค่นี้ครับ
อ๋อเห็นเขาพูดกัน ครับท่าน
เป็นกฎใน TikTok ครับ ให้ให้ใช้คำว่าตุยแทนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวห้องจะโดนแบน มันเป็นตามที่ที่เขา ตั้งกฎไว้ใน TikTok
อ๋อ เออ ถึง ถึงแม้ว่าเรา เราฟังแล้ว เป็นคำพูดที่ประหลาด ก็ทนฟังกันไปอย่างงั้น เพราะว่าเขาพูดกันมาแบบนี้แล้ว ใช่ไหมครับ
มันเป็นแค่การสื่อสารว่าที่ที่เขาควรอันไหนควรไม่ควรนะอย่างเช่นบางที่เขาห้ามพูดคำว่าตายนะไม่เป็นมงคลเนี่ย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยแต่แล้วแล้วอย่างนั้นที่เขาที่พูดถ่ายทอดกันมาตั้ง ตั้งแต่เราได้ยินได้ฟังมานี่ก็คือความไม่ไม่เป็นมงคลมาตลอดเลยใช่ไหมนะ
มันอยู่ที่ความมุมมองมากกว่า ของแต่ละบุคคลสถานที่ ของเขา
อ๋อ เพราะฉะเพราะฉะนั้น
แต่ว่าเราก็แค่เลือกใช้เหมาะสมเท่านั้นเอง
อ๋อเราเห็นไม่ตรงกับเขาเท่านั้นเองเนาะ
เราไม่ได้เห็นเป็นตรงกับเขาเขาเห็นเป็นแบบนั้นเรื่องของเขาแต่เราแค่พูดได้ทุกสถานการณ์ เขาอยู่แบบไหนเราก็อยู่
อ๋อเขาอยู่ส่วน
ไม่ใช่เราจะดื้อด้านแบบอืมใช่
ครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับปรับตัว
เราก็ต้องดูว่าสถานใช่
ปรับตัวให้เข้ากับชาวบ้านได้อะเนาะ
ใช่ปรับตัว ใช่ใช่ เพราะว่าตั้งเขาตั้งกฎไว้อย่างนั้นไงถ้าเกิดเราไปพูดตายตายเนี่ยห้องมันโดนแบน
อ๋อเขาก็จะแห่เอา
ใช่
เขาก็จะแห่จิกไส้เอา
ไม่ห้องห้องมันโดนแบนมันเป็นกฎ TikTok เพราะว่าพูดแล้วห้องมันโดนแบนมันจะเปิดห้องไม่ได้
อ๋อ ก็ประหลาดไป ก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
ก็ของเขาอะ ใช่แต่ว่าเราก็ต้องรู้กาลเทศะว่าสมมติเราเข้าไปตรงนั้นเราก็ต้องใช้คำนี้แหละ
ถ้าถ้าเราไป
ไม่รู้ความหมาย
ถ้าเราไป ไปสัมมนากับเขาในกลุ่มเขาเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎของเขาเหมือนอยู่ในประเทศที่มีการปกครอง อ่าแบบไหนเราก็ต้องเป็นพลเมืองที่ต้องปฏิบัติตัวแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เป็นปกติแต่ทำได้แบบไม่อึดอัดไง
ครับทำได้
ถ้าเกิดคนไม่รู้เขาจะทำเขา
อ๋อครับครับครับ
เขาอึดอัดไงเพราะเขาไม่เข้าใจ
เข้าใจแล้วครับต่อไปนี้ผมก็จะได้
ใช่
อ่าคลายจากความ อ่าชอบไม่ชอบ ไปถ้าจะยังจะคุยกับเขาต่อเราก็ต้อง ไปตามเขาถ้าเราไม่อยากคุยกับเขาเราก็นิ่งเสียเราก็ไม่ต้องไปคุยกับเขามีแค่นั้นเอง เออพอเราคิดเองทั้งหมดอะเนาะเพราะธรรมดาสภาพ ความไม่พอใจอะไรต่างๆเราคิดเอง ที่เขาพูดน่ะเขาพอใจพูดอย่างนั้นแต่เราฟังแล้วเราไม่พอใจก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา ครับขอบคุณครับท่าน เอ้วันนี้ไม่ได้ยินอาจารย์ปู่พูดมาตั้ง สองสามวันแล้วครับท่านไม่อยากพูด กับตาวินัยแล้วเหรอครับ โอ้สวัสดีท่านทารกน้อย ติวแปะธงธนพงษ์พันธ์ วงเทพแห่งกวานพะเยา ท่านเป็นผู้หนึ่ง ที่ ข้าพเจ้ามีความรัก และคิดถึงท่านเสมอครับ สบายดีหรือเปล่าครับ